เราตัดไปค่ะสองสาวค่ะ ถ่ายทำกันอย่างเต็มๆมาอย่างยาวนานแล้วเป็นยังไงบ้างคะจนถึงวันนี้
ก็ หนูว่าทุกๆอย่างก็เป็นไปได้ได้ดีเนาะหมายถึงว่าราบรื่นค่ะเพราะว่าแบบทางที่ฟ้าใสก็เรานิสัยคล้ายๆกันแล้วก็มีแบบหลายๆอย่างคุยกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะก็
อือฮึ ใช่
สนุกดีเนาะมันเหมือนแบบใช่เหมือนแบบเป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งของเรา
สนุก ใช่
ใช่
ค่ะ
ฟ้าใสเขาเป็นไงบ้าง girl love เรื่องแรกเรื่องนี้
โอ้โห ก็เรียกว่าเรียนรู้กันไปเรื่อยๆใช่ค่ะก็ช่วงแรกๆก็อาจจะมีแบบ เขินทำตัวไม่ถูกอะไรแบบนี้แล้วก็พอดีมันจะมีช่วงหนึ่งที่ฟ้าใสกลับไปแคนาดาด้วยตอนนั้นคือช่วงคริสต์มาสตอนแรกก็เหมือนแบบเคมีก็แบบจูนแล้วแล้วพอกลับมาใหม่ก็เหมือนแบบเออแบบห่างกันไปแบบประมาณห้าอาทิตย์กว่าเนาะแล้วแล้วกลับมาก็คือฉากแบบ
อ่ะ
love scene
เลย
ใช่คือซีนแรกก็เลยเลยเออ
เลยใช่ ใช่
ก็เลย
กลับมา
กลับมาก็เลยแบบต้องใช้เวลาจูนแบบ
เลย
อ่ะ
นิดนึงแต่ว่าแต่ว่าก็โอเคใช่ค่ะ
ใช่
แต่จาก pilot ที่ปล่อยออกมาก็ไม่ธรรมดา ทีนี้ Official Teaser จะยังไง
จะยังไงจริงๆในเรื่องของ Mood and Tone ของ Pilot นะคะกับ trailer ใหม่ที่กำลังจะปล่อยออกมา มันก็จะมีความแตกต่างกัน
ใช่
ใช่นะตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เห็นถึงการตัดต่อ แต่ว่ามันจะมีความแบบภาพยนตร์มากขึ้น มีความแบบ earth tone มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นก็อยากจะให้ติดตามแล้วก็มันก็อาจจะพูดถึงเนื้อเรื่องมากขึ้นด้วย ให้หลายคนได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเรื่อง The Hidden Love เอ้ย The Hidden Blood sorry <laughs> The Hidden Blood หรือว่า
เอ้ยแต่เห็นแบบ
<laughs> คิดถึง Love หรือว่าเลือดห้ามรักค่ะจะเป็นแบบไหน
อ่ะ
ค่ะ
พออ่ะพูดพูด love scene ระหว่างเราสองคนเป็นยังไง ครั้งแรกที่ต้องเล่น love scene กัน
ใช่ก็เป็น ครั้งแรกของหนูที่ต้องแบบต้องทำต้อง love scene กับใครสักคนนึงเพราะว่าเป็นเป็นซีรีส์แรกของหนูเลยอะไรเงี้ยก็เรื่องแรกก็ปึ้งเลยก็
วันถ่าย pilot ใช่ไหม
ซีน ใช่ว่าถ่าย pilot ด้วยแต่ว่าในตัวซีรีส์เองก็เหมือนกันก็เหมือนเราก็คุ้นชินกันแล้วนะเพราะเราก็เคยแบบได้คุ้นเหมือนคุ้นเคยกับการแบบ
ได้
เดี๋ยวนะ
กับอะไร
กับกับการแต่ต้องแต่แต่เออแต่อ่างอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
อ่ะแต่เนื้อแต่ตัว
ใช่แต่เนื้อแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เราก็ชินกันแล้วก็เลยแบบทำให้มันเป็นเรื่องปกติในการแบบเออแบบใกล้ชิดกัน
อ่า อ่าก็ อ่ะ มีความมีความคุ้นเคยกัน
ใช่คุ้นเคยกันมากขึ้นค่ะ
อ่า
ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะแบบจูนกันได้
ก็ เอาจริงไม่เลยนะแบบ อ่ะจูบแรกที่เคยจูบอะค่ะคือ เทคแรกก็ใช้ได้เลย
อันนี้จูบ
อุ้ย
นิดนึง
จริงนะจูบจริงเลย
จูบจริงเลยค่ะ แล้วอยากบอกว่าทั้งสองคนก็ตอนนั้นที่เวิร์กช็อปแล้วก็ทั้งสองคนก็เหมือนแบบไม่ค่อยมี ประสบการณ์ใน
ใช่ เหมือนต่างคนต่างแบบ
<laughs> ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในในในเรื่อง
อ่า
ใช่แล้วก็ขำมากเพราะว่าครูก็บอกว่าเอ้ยจะอธิบายยังไงให้แบบเข้าใจถึงความรู้สึกอะไรแบบ
ใช่ เออใช่
อ่า
นี้
ก็เลยแบบ มีแค่จูบแค่ครั้งเดียวเองเนอะแบบแค่ลองจูบ
อ่า
ใช่
ครั้งเดียวแล้วอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็คือได้เลย
แต่ว่าจำได้ว่าครั้งแรกที่จูบกันใน
แบบเป๊ะเลย
pilot ก็คือน้องเซอะกัดปากฟ้าใสแล้วตอนนั้นจำได้ว่ามันมันช้ำไปประมาณห้าวันเนาะ
อุ๊ยรุนแรงเลยเหรอ
รุนแรง
เหมือนเหมือนเหมือนอินเหมือนอินกับบทของแวมไพร์
อันนี้หนูไม่รู้เองอันนั้นความผิดหนู ใช่คือมันอินกับบทไปหน่อยอะไรอย่าง
อ่า
งี้ไม่ไม่แต่ก็ขอโทษพี่เขาไปแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเออ
เออใช่แต่หลังจากนั้นไม่มีอะไรแค่แบบว่าถามเพราะว่าแบบอู้
ไม่มีอะไร
ก็คือ ก็รู้ว่าแบบจริงๆก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เหมือนกันก็เลยแบบ
อ่า
เออ
ว่าอ๋อมันมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรออะไรแบบนี้
อันนี้แสดงว่าต้องหลายเทคแน่นอน
จริงๆ
เอาจริง
take มันเหมือนมันมันไม่ได้แบบหลาย
ไม่ได้เยอะเนอะ
take มันเขาเรียกว่า take เดียวแต่หลายมุมใช่ค่ะ
หลายมุม หลายมุม ก็เลยเวลาที่ถ่าย love scene ก็จะนานเลยก็จะ
ใช่ค่ะ
ก็จูบกันหลายรอบค่ะเพราะว่ามันจะมีหลายมุมหลายนู่นนี่นั่นเลย
ใช่ค่ะ
อ่ามุมใกล้มุมไกลอะไร
อย่างงี้ ใช
โอ้ย่แล้วก็มุมเฉียงมุมมุม
อ่
มุมขึ้น
ขึ้นมุมลงแบบ
า
มุมเออมีหมดเลย
หลายมุมเลยค่ะ
อ่ะนอกจากเรื่อง
ค่ะ
love scene แล้วความตื่นเต้นของเรื่องนี้มีอะไรอีก
อุ๊ยจริงๆความตื่นเต้นหนูรู้สึกว่าในเรื่องของความแบบปริศนาความลึกลับอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องของโลกแฟนตาซีของเรื่องเนี้ยมันลึกมากแล้วมันก็แบบเข้มข้นมากแล้วเอาจริงๆนะแบบ ตัวหนูเองหนูเป็นคนที่ชอบแฟนตาซีอยู่แล้วแล้วชอบ ตอนเด็กก็ดูแบบ Twilight ดูแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเข้าไปอยู่ในเมืองในโลกโลกหนึ่งดูซีรีส์นี้ก็เหมือนกันค่ะก็เข้าไปในโลกโลกหนึ่งเราก็จะแบบคอยติดตามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคนนี้เขามีอะไรอย่างงี้แล้วหนูก็มีพลังด้วย
มันเป็นแฟนตาซีตามในในหัวที่เราจินตนาการไว้
เป็นนะคะเนอะใช่ไหม
เรียกว่าจริงๆ สิ่งที่น่าติดตามนอกเหนือจาก love scene นะคะ ก็จะมีในเรื่องของความรักระหว่างแวมไพร์กับมนุษย์มันจะเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆคำว่าเลือดห้ามรักอ่ามันก็จะมีแบบแบ่งเป็นสองแบบ ก็คือแวมไพร์กับมนุษย์แล้วก็ปอบกับมนุษย์ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
แล้วก็จริงๆอ่ะในส่วนของแวมไพร์หรือว่าในส่วนของซิดนีย์
อืม
ก็คือเวลาที่เขารักใครสักคนแล้ว
อืม
มันเหมือนมันจะอ่อนแรงไป
อ่า
มันจะดูดพลังของเขาเขาจะแบบเออใช่ ดังนั้นคำถามคือแล้วเราจะรักกันได้ไหม
เออ
ใช่
แล้วเจออะไรแปลกๆในกองไหมคะเพราะว่าปกติเวลามีพวกซีรีส์แบบ
อ่า ซีรีส์ที่เกี่ยวกับผีอะไรอย่างนี้
ที่มันเกี่ยวผี
อ่า
มันจะมันจะเริ่มแบบสถานที่เอ่ยใดเอ่ยมันก็จะมีความเชื่อใดๆแบบ
อ่าก็
คือ คือจริงๆเอาเอาส่วนตัวนะฟ้าใสเป็นคนที่กลัวผีมากแบบกลัวกลัวมากเลย
แต่เธอเล่นซีรีส์ผี
ใช่แล้วคือ
อ่ะเหรอเคยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยนางนี่อยากเป็นซีรีส์ผี
อ๋อไม่เคย ค่ะอ่าเออเออ
ใช่คือจะบอกว่าเหมือนมันก็จะมีฉากที่แบบว่าแค่เราอ่านบทอะเราก็แบบ
อืม
oh my god ถ้าเป็นชีวิตจริงคือแบบ
คนลุก แล้ว
อืม
ช็อกตายเลยแต่ว่าอ่าโชคดีที่มีทีมงานค่อนข้างเยอะค่ะ มันก็เลยทำให้แบบว่าโอเค ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรมากเราไปไหนก็คือไปเป็นกลุ่ม
เออ ใช่
ใช่
อ่าแต่ night scene ก็ต้องเยอะสิเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบ
ก็ ใช่
ในซีนก็เยอะแต่ว่าหลายครั้งที่จะถ่ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรช่วงกลางวันแล้วมันก็จะมีฉากที่เหมือนแบบว่าเดินเข้าประตูไปปุ๊บโอ้อีกมิติหนึ่งเลยใช่
อ่า อ่า
ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเรายัง
ก็เอ
<laughs> นี่คือติดไปตลอด
อ ตอนนี้เขาสายมู
อ่าเราเราพกอะไรกันบ้างอ่ะเวลาแบบไปสถานที่ที่แบบเป็นโลแเก่าๆอะไรแบบเนี้ย
อ๋ ตัวหนูเองไม่ได้พกนะ
เอออันนี้อันนี้พกอันนี้พกอยู่ค่ะ
แต่หนูก็ไม่ได้พกพกมา
แต่ว่าอาจจะออกถอดออกมาไม่ได้อยู่ตรงนี้
เอาเห
อ๋อ
ใช่
รออ๋อ
แล้วก็มีอยู่ในกระเป๋าด้วยแต่ไม่ได้เอามา
ก็มูเลย
ก็ เอออุ่นใจสบายใจไว้ค่ะ
คุณใจไว้ก่อน แล้วเคยยากกลัวบ้างไหม
ตัวหนูเองก็หนูก็ไม่ค่อยกลัวผีจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่แต่ว่าก็ รู้สึกว่าผีเป็นแบบความรู้สึก <laughs> ซึ่งหนูรู้สึกนิดนึงนะตอนเพราะว่าหนูไปที่มันเป็น location โรงเรียนแล้วมันกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นหนูรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำคนเดียว
อ่า
แล้วแบบในห้องน้ำก็แบบเงียบมากเงียบสงัดและสว่างเวงอยู่ติดป่าอะไรเงี้ย
วังเว อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊กแก ตอนนั้นก็คือ ห้องน้ำแบบระแวง <laughs> ก็เลยมันจะแบบรู้สึกขนลุกเบาๆก็เลยรีบวิ่งออกมาอะไรเงี้ยแต่คือมันก็
อ่า
ส่วนส่วนตัวหนูก็ไม่ได้กลัวผีไงก็เลยแบบ
นี่นี่ไม่ไม่ไปไหนมาไหนคนเดียว
อ๋อเหรอเออไปคนเดียวก็เลยอาจจะ <laughs> เลยรู้สึก
<laughs> ไปเป็นกลุ่ม อืม
ก็คือต้องจับมือใครสักคนไปด้วย
โดดเดี่ยว ใช่
มีมีมีเพื่อนไปด้วยหรือว่าจะเป็นกลุ่มเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆน่ากลัวที่สุดก็น่าจะเป็นฉากที่เขาทำที่มีไฟปิดปิดเปิดเปิดอันเนี้ยจะค่่อนข้างแบบโอ้
ใช
my god
อ่ะนอกจากความน่ากลัวค่ะอ่าความหวานในเรื่องแล้ว สองสาวกดดันอะไร กับเรื่อง
กดดัน
ใช่กดดันอะไรไหม
กดดันเหรอ
อืม
อืม
กดดันอะไรไหมก็จริงๆ เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นซีรีส์ อ่า จีแอลของเราเรื่องแรกใช่ไหมคะ
จีแอล
ก็อาจจะ มีการคาดหวังทั้งตัวเราแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะ แล้วก็ค่ายก็ทุกคนแบบทุ่มเทแล้วก็ลงทุนอย่างเต็มที่เราก็หวังว่าแบบทุกอย่างมันจะออกมาดี แล้วก็จะได้มีกระแสตอบรับที่ดีเหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะก็ ตัวเองหนูไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ค่ะรู้สึกว่าเหมือนเป็นการเรียนรู้ของหนู
อืม
แบบมันก็เป็นเรื่องแรกของหนูก็เลยอยากที่จะเรียนรู้อะไรเงี้ยก็เอ่ออาจจะกดดันเรื่อง action scene เดียวนี่แหละค่ะก็คือเป็นอย่างที่ต้องฝึกอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นมันก็เป็น
อ่า
part of every process ก็หนูก็ enjoy process รู้สึกว่าสนุก
อ่ะใกล้จะได้ชมกันแล้วฝากแฟนๆติดตามกันหน่อยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ The Hidden Blood เลือดห้ามรัก เดี๋ยว trailer ใหม่ก็จะมาแล้วนะคะ เดือนนี้กุมภาพันธ์แต่จะมาช่วง week ไหน เดี๋ยวต้องคอยติดตามผ่าน ดี ยูคิว
ใช่
คิว Official นะคะ
ใช่ก็
วาเลนไทน์นี้หรือเปล่าจะได้ดู
เฮ้ย
อุ๊ย ต้องกระซิบ
ทีมงาน
พี่คะว่า
อ่ะเจะฟังหน่อยลูก
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนก็เรื่องนี้ทุกคนก็คือแบบตั้งใจมากๆแล้วก็ทุกทีมงานทุกคนก็เราอยากที่จะเอ่อให้คนดูทุกคนรักแล้วก็แบบหลงกับเรื่องนี้เนอะได้แบบได้เข้ามาในโลกของเรานะคะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามนะคะแล้วก็มันก็แบบมีการเสิร์ฟหลายอย่างเนอะ บี แอล ก็มี จี แอล ก็มีนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ